ตอนนี้น่าเวลาตอนนี้น่าประมาณสักเจ็ดโมงเช้า อาหารเช้าคนพม่า นี่เลิกขายแล้ว นี่ เป็นเหมือนข้าวเหนียว อ่าเหมือนข้าวเหนียว เมื่อเช้า เฮ้ยเมื่อ เมื่อวานกิน กินข้าวผัดใช่ไหม อ่าข้าวผัด ซึ่งมันจะเผ็ดนิดๆชามละสี่สิบบาทเอง ซึ่ง ถ้าเป็นในในกรุงเทพอ่ะโอ้โหด้วยด้วยขนาดเยอะขนาดนี้น่าจะแปดสิบเก้าสิบอ่ะอ่าเขาให้เยอะถือว่าราคาไม่แพงเลยนะอ่า ถือว่าราคาไม่แพงแต่คนพม่าถือก็ถือว่าแพงอะมั้งเพราะว่ารายได้เขาน้อย